สามีแทบจำหน้าไม่ได้ เปิดหน้าเก่าปุ้มปุ้ยพรรณทิพา อวดหุ่นแม่ลูกหนึ่ง สวยขึ้นทุกปี ถือเป็นอีกหนึ่งสาวที่มาแรงที่สุดในยุคนี้เลยก็ว่าได้สำหรับสาวปุ้มปุ้ย ภรรยาสาวคนสวยของนักร้องหนุ่มกวิน นางแบบตัวเล็กเซ็กซี่ ซึ่งหากใครที่ได้ติดตามทางโซเชียลต่างๆ ก็มักจะเห็นไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต รวมถึงเรื่องราวความรักของเธอ ที่ได้นำมาแชร์ให้แฟนๆ ได้ชมอยู่เป็นประจำ และเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ยืดอกรับแบบตรงๆ ว่าสวยเพราะเสริมเติมแต่งอะไรมาบ้างซึ่งถึงแม้ว่าตอนนี้สาวเจ้าจะขึ้นแท่นเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้ว แต่ทว่าดีกรีความสวยของปุ้มปุ้ยก็ไม่ลดละเลย ซึ่งล่าสุดเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของสาวเจ้า งานนี้เหล่าเพื่อนพ้องก็พร้อมใจกันโพสต์รูปคู่ เพื่ออวยพรวันคล้ายวันเกิดของเธออย่างคึกคัก บางคนก็หยิบเอาภาพสวยๆ แบบฉบับปัจจุบัน และบางคนก็โพสต์ภาพเก่ามาให้เห็นและต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่เป็นคนมั่นๆตรงๆแรงๆ แต่ก็โดนใจใครหลายคน ซึ่งนอกจากความสวยที่เราได้เห็นกันในปัจจุบันแล้ว ภาพของปุ้มปุ้ยก่อนหน้าทำหน้าใหม่ก็น่ารักไม่เบาเลยทีเดียว โดยเธอเคยเปิดเผยผ่านช่อง YouTube ของเธอว่า เคยทำจมูกถึงสามรอบกว่าจะได้ทรงที่ถูกใจ รวมถึงโหนกแก้มที่เกาหลี เพราะเป็นคนโหนกแก้มสูง ทำให้ดูมีอายุ และใช้เวลา หก เดือนกว่าจะสวยเข้าที่โดยตอนนี้ทางด้านปุ้มปุ้ยเปิดเผยว่าได้กลับมารับงานมากขึ้น หลังจากที่ใช้เวลา สาม เดือนในการดูแลลูก ส่วนถามว่าตอนนี้ปิดอู่แล้วหรือยัง เจ้าตัวบอกว่ายังไม่พร้อมในการเปิดอู่ เพราะต้องใช้เวลาประมาณปีครึ่งถึงจะมีคนใหม่ได้ แต่ที่คิดไว้คืออยากมีลูกประมาณ หนึ่งถึงสอง คน